ดูสิคะน้ำตกข้างทาง Cool, baby, yeah.
Look at the baby sheep.
<laughs>
<laughs>
They're quite cute, baby.
Should we have some lamb?
No, you mean no.
<laughs>
You want to eat lamb?
I love lamb.
Lamb steak or something.
Lamb sandwich.
Lamb sandwich.
You called me.
I just like the landscape, baby. It's beautiful, isn't it?
<clears throat> Sport mode engaged.
นะคะ เป็นการลองขับรถที่ประเทศเวลส์จ้า We are in Wales นะ Looks oh, so beautiful, isn't it?
So later.
<laughs> What are the trees? Pine tree?
Yeah.
ดูดิคะข้างทาง Lots and lots of sheep. แม่ <laughs> Oh, look at that, baby. อ๋อ สวยมาก beautiful.
Nice road. Handles really well, this.
Pardon?
It handles well.
อ๋อเชฟทอมบอกว่ารถคันนี้นะคะ handle well, handle very well.
Mm. Well, compared to the Mazda 323.
ดีมาก เป็นรถที่ขับแล้วดีมากนะคะ
<laughs>
ดีกว่ารถคันก่อนเยอะ It's better than your old car.
Loads better.
รู้สึกว่า ear pop ไหม
Mm-hmm.
ear pop นะคะ หูอื้อ เพราะว่าเราอยู่บนเขา สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีนะคะ no internet นะคะ ให้ดูนี่นี่รถมาส่งของ Yodel ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นจุดพักรถนะจ๊ะ มีบ่อปลาคังปลาคาร์ฟด้วยแหละ เชฟทอมเราอยู่ข้างในนะคะ รอสั่งกาแฟอยู่สตาร์บัคค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดพักรถนะคะ ก็มีอาหารการกินขายมากมายเลย รวมทั้ง KFC ด้วย สวัสดีค่ะเชฟทอม
Huh?
สวัสดีค่ะเชฟทอม
สวัสดีครับ
สตาร์บัคค่ะ เรามารอสตาร์บัคนะคะ เดี๋ยวไปดูปลากัน ปลาคาร์ฟนะจ๊ะ ปลาคาร์ฟจ้ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะจ๊ะ ดูนี่นี่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อค่ะ เลยมาแวะพัก มีเวทโทรนะคะ มี ตู้หยอดเกมก็มี สารใช่ไหม มาละ มาละ <laughs> Drink. <laughs> Look at the drink. That's look cool.
This is, look, reusable cup I bought.
Oh, reusable cup. Reusable cup.
And reusable straw.
เป็นแก้วแล้วก็นะคะ หลอดสามารถใช้งานได้อีก จ่ายตังค์เพิ่ม เรียบร้อยแล้วจ้ากาแฟเรานะคะ กาแฟปั่น Starbucks จุดจอดรถพักทางนะคะ เดี๋ยวจะไปดูนอกกันนะจ๊ะ มีร้านขายของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูสิเด้อนะคะ เก๋ มีพิซซ่าเอ็กซ์เพรสด้วยจ้ะ พิซซ่าเอ็กซ์เพรสจ้ะชื่อร้านค่ะ ชื่อร้านพิซซ่าเอ็กซ์เพรสนะคะ พิซซ่าด่วนไหม ด่วนไม่ด่วนไม่รู้นะจ๊ะ แต่มันเอ็กซ์เพรส อ๋อ คุณผู้ชมค่ะ นี่ แวะยืนกินตรงนี้สบักนิด เชฟทอมแพ็คมาอย่างดีให้ดูอะไร ดูสิคะ อาหารเชฟทอมเตรียมไว้ให้แชมป์นี่
Trifle.
โอ้ trifle as well เยอะมากนางแพ็คให้
Bacon pasta. G2O water. Beer.
เบียร์นะคะ
Juice.
ออกกันายมากแล้วก็มีเบียร์ด้วย อร่อยมากค่ะ นี่จาก Starbucks เนาะ
This is good chocolate.
Good ครับ ใช่ อร่อยมาก นี่แหละจุดพักระหว่างทางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทริปนี้เราจะไปต่อกันอีกยาว เดี๋ยวจะไปหาอาจารย์ตักค่ะ พึ่ง บี้
Mm.
มันลงไปแล้ว อุ้ยห่าง เป็ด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 
Close it properly, baby.
ได้แซนด์วิชแบบ
Toasted tuna cheese melt. Nice, isn't it?
ขนมปังมีไส้ทูน่า อร่อยอ่ะ ที่รักเราไม่มี fork อ๋อมันมี fork ให้ด้วย
In the car. Got a spoon. I think one comes with it as well, though.
Yes. ต้องแวะกินเอาแรงค่ะ แล้วไม่ถ้าไม่มีของกินนี่คือไม่ไหวจริงๆ เพื่อนๆจุดพักรถในอังกฤษนะเขายังมีตู้สล็อตเลยนะคะ คือที่นี่การพนันไม่ผิดกฎหมายนะ ก็มีวิปครีมด้วยวิปครีม on top
Yeah.
เชี่ยแบบ
Mm.
อร่อยมากเฮ้ยนี่มันอร่อยใช้ได้
Mm.
นึกถึงอเมซอน
Look like, isn't it?
นึกถึงอเมซอนที่เมืองไทยจังเลย วันนี้อากาศบ้งค่ะอากาศบ้ง อังกฤษเริ่มเย็นแล้วนะคะหลังจากที่ร้อนมาหลายวัน ดูหลอดสิ เก๋มาก <laughs> You gonna have this as well?
I have mine one.
Or this for me? Oh wow เชฟทอมซื้อให้เชฟโดยเฉพาะของเชฟทอมมีอีกต่างหาก You want pasta?
Chicken and bacon.
Chicken and bacon ของแชมเป็น กุ้งนะคะกุ้งตัวเล็กๆเป็น prawn นะ prawn layer salad อยากให้เมียผอมมาสิที่รัก รู้ว่าลดน้ำหนักอย่าเพิ่งพูดถึงในช่วงที่เรา